Case Study วันนี้นี่มี เพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้
ครับ
หน่อยหนึ่ง เพราะว่าผู้ที่ส่งเคสอันนี้มาคือผู้ที่พ่อจับมือไปวางไว้ที่ท้อง
ครับ
แล้วก็เป็นลูกที่ อยู่กับพ่อจนถึงวาระสุดท้าย
โอ้
เห็นพ่อลุกพรวดพลาดขึ้นมาแล้วก็ล้มความตึงกระทั่งหัวโน
ครับ
ส่งเคสเพิ่มเติมมา ด้วยความวิตกกังวล
ครับ
ว่าอะไรเดี๋ยวฟังดู
ครับ
ลูกเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดและรักคุณพ่อมาก ไม่ว่าท่านจะไปดื่มเหล้าหรือเล่นการพนันลูกจะต้องอยู่ร่วมเหตุการณ์ตลอด
โอ้
อย่างเช่นพ่อไปดื่มเหล้ากับเพื่อนๆหลังเลิกงานลูกกลับจากโรงเรียนพ่อก็จะไปรับ
ครับ
และมานั่งกับพ่อในวงเหล้าเสมอ
อืม
ให้มันได้อย่างนั้นนะเนาะ
ครับ
โดยพ่อดื่มเหล้าแต่ลูกก็จะกินกับแกล้ม
ครับ
จนพ่อเมาลูกก็จะพาพ่อกลับบ้าน
โอ้
ตอนนั้นลูกยังเด็กตัวเล็กๆเห็นภาพอย่างนี้จนชินตา แม้พ่อไปเล่นม้าลูกก็ไปด้วย
อืม
พ่อไม่อยากให้ไปลูกก็ร้องไห้ จนพ่อยอมให้ไปด้วย
ครับ
เวลาไปเล่นม้าคนเยอะมากพ่อก็ไปซื้อตั๋วม้าไม่ได้คนแน่นท่านก็จะให้ลูกซึ่งเป็นเด็กตัวเล็กๆมุดผู้ใหญ่เข้าไปซื้อ
ครับ
เห็นภาพเล่นการพนันมีทั้งได้และเสีย
ครับ
แต่ลูกก็ไม่เคยชอบเล่นเลยเพียงแต่ตามพ่อไปเท่านั้น และวันที่หวยออกพ่อก็จะตื่นตี 4หรือตี
โอ้โห
5ลุกมานั่งเขียนตั้งแต่เลข00ถึง 99กลับไปกลับมางวดละหลายพันบาท
ครับ โอ้
บางครั้งถูกแต่ไม่ค่อยจะได้มากเพราะลงทุนไปเยอะ
ครับ
เวลาที่พ่อไปหาปูหาปลาลูกก็ไปด้วย พ่อทำบาปทุกอย่างลูกก็จะต้องมีส่วนร่วมและทำด้วย
ครับ
จนกระทั่งวันสุดท้ายที่พ่อเสียชีวิตลูกก็เป็นคนเดียวที่นั่งเฝ้าพ่อจนพ่อคว้าเอามือของลูกไปจับที่ท้องแล้วพ่อก็ลุกพรวดพราด ล้มหน้าฟาดกับพื้นอย่างแรงจนแก้มเป็นลูกมะนาวเขียวช้ำ
ครับ
ลูกอยากจะขอกราบเรียนถามครูไม่ใหญ่เพิ่มเติมดังนี้ค่ะ หนึ่งลูกมีวิบากกรรมอะไรกับพ่อถึงต้องมาอยู่ร่วมเหตุการณ์ต่างๆที่พ่อทำบาป
ครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอกรักพ่อน่ะ สองลูกจะต้องได้รับผลกรรมที่ทำร่วมกับพ่อหรือไม่และจะต้องแก้ไขอย่างไร สามทำไมลูกจึงจะได้มาสร้างบารมีกับหลวงพ่อ ทำไมลูกจึงได้มาสร้างบารมีกับหลวงพ่อ
ครับ
อันนี้เขาอ้อนมานะ
ครับ
ทั้งที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
พอมีคนชวนมาอยู่วัดลูกก็ตัดสินใจมาทันที
อ่า
เอาความดีความชอบนิดหน่อย
ครับ
เผื่อว่าจะมีอารมณ์ได้ฝันให้ฝันให้
ครับ
เขาเทคนิคสูง
ครับ
ก็มีส่วนในบาปบ้างนะลูกนะ ตอบให้ลูกสบายใจ ว่ามีบ้างไม่มากเพราะยังเด็ก ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรมากนัก ที่ทำไปก็เพราะรักพ่อ แต่ความยินดีที่มีบ้างก็จะทำให้ไปเจอพ่อขี้เมา
โอ้
ติดการพนันอย่างนี้อีก
โอ้
หลายชาติหลายคนเลยนะลูกนะ
โอ้
หมดพ่อคนนี้ก็จะไปเจอพ่ออีกคนพ่อคนนี้อีกตั้ง 6,000 กว่าล้านปีก็จะเจอกัน
โอ้โห
6,000 กว่าล้านล้านปี
ครับ
จะเจอพ่อคนไหนก็เมาแล้วก็ติดการพนันเพราะลูกไปส่งเสริมเขาอย่างนั้น
ครับ
บัตแต่แก้ไขได้
อ่า
ด้วยการ ทำบุญมากๆลืมเรื่องเก่าไปซะเถิด
ครับ
ลืมเสียเถิดความหลัง ทำบุญมากๆนั่งสมาธิเยอะ
ครับ
ๆแล้วก็ อธิษฐานจิตทุกวันให้เจอบุพการีที่ดี ก็จะพ้นได้
ครับ
ที่สำคัญต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย เพราะพ่อกำลังรอคอยการช่วยเหลืออยู่
ครับ
ด้วยความทุกข์ทรมาน และที่สำคัญตัวเราเองก็จะได้พ้นภัยด้วย
ครับ
ที่มาเจอกันนะทั้งๆอยู่ต่างจังหวัด พอมีคนชวนมาอยู่วัดก็ตัดสินใจมาทันทีนะ เพราะสายบุญมันเชื่อมกัน
อืม
เคยสร้างบารมีรวมกัน กับหมู่คณะ ถึงเวลาบุญก็นำพาให้มาเจอแล้วก็สร้างบุญร่วมกันอีก
ครับ
นี่เพิ่มเติม
อืม
สำหรับเคสวันนี้ก็ พ่อแม่ของลูกเป็นคนจีน มีลูกด้วยกัน6 คนชาย3หญิง3พ่อเป็นคนดี แต่มีปัญหากับเจ้าของงานที่พ่อทำงานด้วย
ครับ
นี่แปลกนะ
อ๋อ
พอมีปัญหาพ่อก็เลยหันมาดื่มเหล้า
โอ้
เมาไม้จนไม่ได้สติ
ครับ
มันแปลกนะดีใจก็ดื่ม
ครับ
เสียใจก็ดื่ม
ครับ
พอเมาก็จะตีแม่
อ๋อ
ดีใจก็ไปนรกเสียใจก็ไปนรก
ครับ
ตีพี่ทั้ง5 คนแต่ไม่ตีลูก
อ๋อ
ลูกที่นี่คือผู้ส่ง case study
ครับ
เพราะลูกเป็นน้องสุดท้อง ต่อมาพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคฝีที่คอ พี่สาวคนโตพูดเสมอว่าลูกโชคดี พ่อตายตอนลูกอายุ3 ขวบ ลูกเลยไม่เจอมือเท้าของพ่อ
โอ้โห ครับ
แม่เป็นอัมพาตครึ่งซีก
โอ้
ขยับตัวได้ครึ่งตัว
ครับ
ต้องให้อาหารทางสายยาง ลูกดูแลแม่แบบสุดชีวิต หมอให้อาหารวันละ3 เวลา แต่แม่ทานเก่งลูกจึงให้ทุก4 ชั่วโมง
ครับ
ทุกวันลูกต้องนอนตอน 3:30 ตื่น 7 โมงเช้าจนกระทั่งแม่สิ้นใจ
โอ้
ช่วงที่ท่านป่วยลูกเองก็สวดคาถาชินบัญชร ตอนเช้าก่อนแม่สิ้นลูกนั่งสับประงก เห็นหุ่นขี้ผึ้งตัวหนึ่งถูกมัดด้วยด้ายสายสิญจน์
ครับโอ้
คงฝันไปเนี่ย
ครับ
พอนั่งสับประงกเนี่ย
ครับ
ฝันไป
ครับ
ลูกคิดว่าต้องมีใครมาทำอะไรกับแม่จึงลุกขึ้นสวดมนต์ทุกบทที่รู้จัก
โอ้
และขออุทิศส่วนบุญให้แม่หมดให้แม่ไปดีและหลุดจากมีดดาบคาถาอาคม
ครับ
ขณะใกล้หมดลมลูกบอกแม่ว่าแม่เป็นคนดีต้องไปสวรรค์ ไม่นานแม่ก็สิ้นลมโดยสงบสะอาด ใบหน้าท่านยิ้มแย้ม คือพอละโลกใบหน้าท่านยิ้ม
ครับ
ก่อนจะเผาได้เปิดโลงมาดู ยังเห็นรอยยิ้มแจ่มใสประทับตาประทับใจอยู่เสมอ
อ๋อ ครับ
ลูกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญด้วยกันในวันสลายร่างคุณยาย ได้ช่วยกันเป็นผู้นำรถจัดรถมา15 คัน
โอ้
บอกบุญอะไรเพื่อนคนนี้ก็จะทำหมดทุกบุญ
ครับ
และจะมาวัดเฉพาะงานบุญใหญ่เพราะทางบ้านเขาไม่เห็นด้วย แต่เขาก็ยังมาช่วยลูกทำหน้าที่ เขาได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมภายใน1 เดือน
ครับ
ที่ทราบข่าวว่าเป็นเนื้อร้ายนี้พอทราบข่าวเป็นเนื้อร้าย1 เดือนนั้นก็ละโลกเลย
ครับ
เขารักบุญทำบุญมาทุกบุญ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลูกได้ไปเยี่ยมและบอกให้เธอ นึกถึงหลวงปู่คุณยาย
ครับ
เธอก็พยายามยกมือพนม ลูกบอกให้ไปอยู่ชั้นดุสิตบุรี
ฮ่า
แต่เธอบอกว่าขออยู่แค่ชั้นที่ 3สักพักก็หมดลมอย่างสงบ
ครับ ครับ
ดีเหมือนกันนะมีต่อรองได้ฮะ บอกให้ไปชั้น4ไม่เอาเอาไปแค่ชั้น3ลูกได้รับหลาน3 คน ที่ พ่อกับแม่เขาเลิกกันเอามาเลี้ยงเอาไว้
ครับ
ต่อมา หลานคนเล็กตกน้ำตายตอนอายุ11 ปี
ครับ
หลานคนโตถูกรถชนตาย
โอ้
ตอนอายุ16หลานสาวที่เหลืออยู่คนเดียวก็หนีออกไปโอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้โห
หมดกังวลเลย
โอ้โห
หนีไปหมด
ครับ
คำถามก็พ่อของลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ แม่ของลูกตายแล้วไปไหนทำไมตอนตายจึงยิ้มสวย
ครับ
ลูกทำกรรมอะไรมาคะจึงต้องมานั่งเลี้ยงหลานทำไมหลานต้องจากไปทั้ง3 คน
ครับ
หลานจากไปก็เพราะเขามีวิบากกรรมของเขาจ้า แล้วเราก็ ปลอดกังวล ที่เลี้ยงหลานก็เพราะว่าสงสารหลาน
ครับ
เลยเอามาเลี้ยง เพื่อนลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ ทำไมลูกจึงถูกพี่ชายทุบตี ลูกจะหมดหนี้สินและหมดกรรมเมื่อไหร่ หมดหนี้สินตอนที่ใช้เขาหมดนั่นแหละ แหมไม่น่าถามเลย หมดกรรมเมื่อไหร่ หมดกิเลสก็หมดกรรม
ครับ
หมดกรรมก็หมดวิบาก
ครับ
ก็หมดกิเลสแหละถึงจะหมดกรรมเขาถามว่างี้
ครับ
เหมือนนาโอมิถามแม่เขาฝากมาถามว่า หลวงพ่อขาแม่ถามว่าเมื่อไหร่แม่จะรวย
อืม
แม่จะรวยตอนที่แม่มีเงินเยอะ
ครับ
ๆนาโอมิบอกหนูงงเลย สาวน้อย5 ขวบ พ่อตายแล้วอายุ45 ปีด้วยฝีที่คอ
ครับ
ตายแล้วก็ดิ่งไปมหานรกขุม5ทันทีด้วยกรรมดื่มสุรา
ครับ
กำลังโดนนายนิรยาบาลรุมกันจับกรอกน้ำกรดสีดำอยู่ มีความทุกข์ทรมานมาก จะต้องอยู่ในขุมนี้อีกยาวนานมาก
ครับ
นานทีเดียวนะลูกนะ 6,000 กว่าล้านล้านปีมนุษย์
ครับ
ที่อายุสั้นเพราะกรรมในอดีตเคยด่าว่าบิดามารดา
อ๋อ
เลยเป็นฝีที่คอ
ครับ
และก่อกับกรรมดื่มสุราในปัจจุบันด้วย ทั้งสองกรรมมารวมกันจึงทำให้อายุสั้น
ครับ
ต้องทำบุญทุกบุญ และปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย จึงจะไปช่วยพ่อได้ อย่างที่คุณยายอาจารย์ไปช่วยพ่อล่ะจ้า
ครับ
แม่ตายแล้วยิ้มสวย เพราะแม่เห็นคตินิมิตของตัวเอง
อ๋อ
ท่านเห็นตอนใกล้จะตาย
ครับ
ท่านเลยยิ้ม ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอากาศเทวา
อ๋อ
มีวิมานเป็นทองสวยงาม
ครับ
จำได้ไหมอากาศเทวา
ครับ
มีวิมานสูงกว่าพื้นโลก1 โยชน์ 16 กิโล
โยชน์ครับ ครับ
แม่ตายเพราะหมดอายุไข ไม่ได้โดนคุณไสยอย่างที่คิด
ครับ
คุณไสยนี่ อย่าไปสนใจนะลูกนะ ทำคุณน่ะ ให้ใสๆเนี่ย
ครับอืม
ใจใสๆและคุณจะใส
ครับ
ความใสนั้นจะมีคุณสำหรับคุณนั่นแหละ
อืม
เรายึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไม่ต้องไป
ครับ
ระลึกนึกถึงเรื่องนั้นเลย นะจ๊ะที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบัน
โอ้
เพราะกรรมที่เคยไปสนับสนุนให้คนกินเหล้าทั้งทางตรงและทางอ้อมเช่น แจกเหล้าเขามั่ง
ครับ
ซื้อเหล้าให้บ้าง
ครับ
ทำกับแกล้มให้บ้าง เศษกรรมนี้ก็ทำให้เจอแต่คนขี้เมา
อ๋อ
คนเมาเหล้าขาดสติ
ครับ
เจอทั้งพ่อขี้เมาพี่ขี้เมา
อืม
เพื่อนขี้เมา
โอ้
คนเมาเหล้าและขาดสติจะทำบาปอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละจ้ะ
ครับ
ส่วนเพื่อนเห็นคตินิมิตของตัวเอง เห็นบริวารมารอรับ
ครับ
นำราชรถมา บุญในตัวก็บอกว่าไปอยู่ได้แค่ชั้นสามคือชั้นยามา
อ๋อ
เพราะฉะนั้น จะไปบอกให้เขาไปดุสิตเนี่ยเขารู้ตัวเขา
อ๋อ
บุญในตัวเขาสอนเขา
ครับ
ที่เป็นมะเร็งที่เต้านมก็เพราะกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตจ้า นี่ก็ case study ย่อๆสำหรับวันนี้
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย